สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันครับอาน้ำอ้อยห่วงน้องมะลิหวั่นเจอคุกคาม-คนดักตามถึงบ้าน!! โบคิดถึงปออยากเห็นลูกนะครับ เมื่อเวลา 07:00 น.วันที่ 1 ธันวาคม 2558 ครับที่หออภิบาลผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจชั้น 9 อาคารสมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลรามาธิบดี ผู้สื่อข่าวเฝ้าติดตามความคืบหน้าอาการป่วยของปอทฤษฎีสหวงศ์พระเอกชื่อดังทางช่อง 3 วัย 35 ปี หลังเข้ารับการรักษาตัวจากอาการไข้เลือดออกแบบวิกฤตและยังต้องได้รับการเฝ้าระวังในห้อง CCU อย่างต่อเนื่องเป็นวันที่ 23 บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้ามีประชาชนทั่วไปแฟนคลับเขียนข้อความส่งกำลังใจในสมุดเยี่ยมให้แก่พระเอกหนุ่มปอทฤษฎี ชั้น 1 อาคารเดียวกันอย่างต่อเนื่อง สำหรับบรรยากาศบริเวณหน้าหออภิบาลผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจชั้น 9 มีอาน้ำอ้อยสอนมนตาพิชัยสอนเพลงผู้จัดการส่วนตัวของปอทฤษฎีนั่งเฝ้า ติดตามอาการอยู่ที่หน้าห้อง CCU จากนั้นอาน้ำอ้อยสอนมนตาได้เดินมาคุยกับผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ข่าวสดว่าวันนี้ตนยังไม่แน่ใจว่าจะได้เข้าไปเยี่ยมปอข้างในห้อง CCU หรือเปล่า ต้องรอให้คุณหมออนุญาตส่วนตัวก็เฝ้าดูอาการอยู่หน้าห้องตลอด 2 วันวันนี้ตนกลับไปนอนบ้าน ย่านพุทธมณฑลสาย 3นะครับเนื่องจากห้องรับรองที่ชั้น 8 พื้นที่ไม่เพียงพอและ เลยจะมีเพียง พ่อสงวน นางพิสมัยคุณแม่นะครับและโบแวนดาภรรยาของปอพักอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นหลัก แต่ว่าคุณแม่ ของปอก็จะมีกลับบ้านบ้างเพราะเป็นห่วงน้องมะลิแต่หญิงพาขวัญหลานสาวนะครับ ตอนนี้เป็นห่วงน้องมะลิครับเมื่อวานวันที่ 30 พฤศจิกายน 58 มาวิ่งเล่นมากลิ้งก็มีผื่นแดงอีกแล้วแต่อย่างว่าจะไปห้ามก็ไม่ได้เพราะมะลิเป็นเด็กที่กล้าและแข็งแรงมากซึ่งก็ต้องคอยดูแลกันโบเองก็อยากให้มะลิมาที่โรงพยาบาลมาหาปอเพราะเวลามะลิมาปอจะตอบสนองอย่างเห็นได้ชัดจริงๆรวมถึงโบก็คิดถึงลูกเพราะกลางคืนไม่ได้นอนด้วยกันอีกเรื่องที่ห่วงคือความเป็นส่วนตัวของมะลิกลายเป็นว่าพอเขาเริ่มเป็นที่รู้จักก็จะมีคนไปหาไปดักเจอที่บ้านเวลาจะเดินไปไหนก็มีคนคอยจะถ่ายรูปตลอดบางคนก็อ้างตัวว่าเป็นนักข่าวจะมาทำข่าวแต่ดูแล้วก็รู้ว่าไม่ใช่ เลยต้องให้พี่สาวของโบพี่เลี้ยง และคนในบ้านช่วยกันเป็นหูเป็นตา อาก็แนะนำว่าถ้ามากเกินไปอาจจะต้องให้มะลิย้ายไปอยู่ที่อื่นชั่วคราว เพราะบ้านถือเป็นสถานที่ส่วนตัวการมาทำอะไรแบบนี้มองว่าคุกคามไปหน่อยอาน้ำอ้อยกล่าวนะครับ สำหรับอาการปอดติดเชื้อของปอทฤษฎีสหวงศ์นะครับ นั้นอาน้ำอ้อยสอนมนตาเผยว่าอาการปอดติดเชื้อจากเครื่องช่วยหายใจก็ระวังกันต่อไปถ้าผ่านวันนี้ไปได้ก็คงจะเบาใจมากขึ้นส่วนตับและไตก็เป็นไปตามที่คุณหมอพูดนะครับรักษาไปตามอาการที่เกิดขึ้นในแต่ละวันจากนั้นเวลา 07:30 น.นะครับอาน้ำอ้อยสอนมนตา ได้เดินไปพูดคุยกับพยาบาลที่หน้าห้องรับรองโดยใช้เวลาประมาณ 20 นาทีก่อนจะเดินลงไปที่ชั้น 8 นะครับ